ตอนนี้ผมกับน้องดาด้า มาอยู่กันที่บ้านร้างกลางป่า
ค่ะ
วันนี้เราจะเข้ามาสำรวจโลด้านในกันนะครับ ทุกคนจะเห็นว่า มี สิ่งของต่างๆมากมายตกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกัน ไปหนู
ดูค่อนข้างเงียบสงัดมากๆเลยนะคะพี่จินนี่
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้แค่ตรงส่วนหน้า
โอ้โหส่วนหน้าก็แบบของแน่นหมดแล้วทุกคนดูดิ
เยอะมากค่ะ
เออเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ทุกคนเรามาเจอกับ
คืออะไรอะคะพี่จินนี่คะ
นี่ครับ
โอ้โหน่าจะเก่ามากเลยนะคะเนี่ย
เก่าจริงครับอันนี้เปียกฝนด้วย ป่ารกไปหมดเลย
รกรกมากค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูด้านในกันค่ะพี่จินนี่ว่าจะเจออะไรบ้างค่ะ
เออ เรามาถึงบ้านแล้ว โอเค หนูรู้สึกอะไรบ้างไหม
หนูรู้สึกว่าที่นี่น่าจะต้องมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆเลยค่ะพี่จินนี่เพราะว่าบ้านค่อนข้างหลังใหญ่มากๆแล้วก็ปล่อยทิ้งร้างไว้ น่าจะต้องมีต้นเหตุค่ะพี่จินนี่คะ
หนูตามไป เอาละทุกคน
โอ้โห ว่าพวกเศษเก่าๆเยอะมากเลยนะคะ
โอ้โหทุกคน เยอะจริงๆนะครับ ดาด้าลูก หนู ดาด้า ดาด้า ดาด้าไปไหนลูก หนูอย่าเล่นอย่างนี้นะลูกเอ้ย หรือขึ้นไปแล้วอะ ดาด้าอยู่ข้างบนด้วยลูก หนู ดาด้า หนูอยู่ไหน โอ้ย ของตกเต็มเลยครับ เออ อะไรวะเนี่ย เราเจอม้วนวิดีโออะทุกคน เฮ้ย นี่ฮะก็ เป็นม้วนวิดีโอของ Shelby Oak นะครับยูทูบเบอร์พิธีกรสายบ้านร้างนะไปที่เมือง Shelby Oak และได้หายตัวไปอย่างลึกลับไลลี่เนี่ยหายไป สิบสอง ปีจนกระทั่งมาเจอม้วนวิดีโอปรากฏว่ามีอาพี่สาวเธอตัดสินใจตามหาครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ อยู่ในม้วนวิดีโอนี้นั่นเองนะครับ Shelby Oak
พี่จินนี่
เฮ้ย โอ้มาไงเนี่ย
พี่จินนี่ หนูจะบอกว่าเมื่อกี้ดาด้าเพิ่งไปสำรวจอีกห้องนึงมาแล้วหนูเจอใบนี้ค่ะ
ฮะ เออ
เป็นตามหาคนหายชื่อไลลี่พี่จินนี่คะ
เหรอ
นี่ค่ะแล้วที่สำคัญในใบนี้เขาบอกว่าให้สแกนเพื่อหาเบาะแสว่าไลลี่หายไปไหนและที่สำคัญวันที่สามสิบตุลาคมนี้พบกันในหนังเรื่อง Shelby Oaks นะคะทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
I've been searching for Riley for the last twelve years. I know. My sister's not dead.